สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาเพาะเมล็ดส้มจี๊ด จริงๆอะ ว่าจะไม่ได้ว่าจะไม่ทำคลิปแล้วเนี่ย อดไม่ได้ทุกทีเลย เออ <coughs> ว่าแบบเพาะเพาะเพาะ รดน้ำ สุดท้ายแล้วมันก็อดไม่ได้ที่จะทำทำคลิป แต่มันก็ดีมันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ขอ กาว่าใช่ไม่ใช่เพลงนี้ต้องเพลงนี้ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาฮาหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ใครไม่ชอบ เออฟังเพลงก็กดผ่านเลื่อนผ่านได้นะจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะบอกสรรพคุณของส้มจี๊ดไอเนี่ยแกะแค่แกะเม็ดมาแล้วก็มาโรยโรย โรยอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยแล้วรดน้ำ เอาดินกลบหน้าดินนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว จบแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวบอกสรรพคุณก่อน อ่ะมา สรรพคุณส้มจี๊ด อ่าผลส้มจะมีวิตามินซีสูง อ่าทำส้มคั้นผสมกับเกลือจิบแก้อาการไอได้เป็นอย่างดี หรือหรือเอาไปดองกับเกลือทำให้แห้งใช้อมแก้อาการเจ็บคอก็ได้นะจ๊ะ เห็นไหม ช่วยแก้เสียงแหบสำหรับเรานี่เหมาะมากเลยแหกปากร้องเพลงประจำคาราโอเกะ <laughs> ช่วยแก้ภูมิแพ้ที่สำแดงอาการทางลำคอนะ เออ ส่วนปอดนี่เป็นอวัยวะที่ดูดซับอารมณ์ ความเศร้าเสียใจผู้ที่มีเรื่องเสียใจร้องไห้เสมอนานๆเข้าก็จะสูญเสียพลังปอดทำให้ ปอดชื้นมีเสมหะมาก เกี่ยวกันด้วยนะเนี่ย เป็นหวัดหายยาก เอาเนี่ยทำชาส้มจี๊ด จะช่วยรักษาได้รู้จักชาส้มจี๊ดไหม นี่ เขาบอกตามสรรพคุณยาจีนผลส้มจี๊ดมีพลังเย็นรสเปรี้ยวอมหวาน มีมีหวานด้วยเหรอแต่ว่ามันจี๊ดเลยนะ <laughs> แล้วก็ <coughs> เอ่อมีสรรพคุณช่วยหล่อลื่นปอด เปลือกเนี่ยเปลือกผลดิบใช้รับประทานสดๆจะช่วยขับลมโอ๊ยเปลือกเหรอนี่เอา เอามาทำปุ๋ยหมักแล้ว เปลือกผลดิบใช้รับประทานสดๆจะช่วยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เออดี ช่วยในการย่อยอาหารได้เปลือกนะเปลือก ส่วนผลส้มจี๊ดอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี และกรดอินทรีย์อีกหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะจ๊ะ เปลือกผลก็จะมีน้ำมันหอมระเหยที่สามารถนำมาใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำน้ำมันหอมระเหยด้วย ไปหาข้อมูลมาเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม แต่เราต้องปลูก ใช้เพราะว่าถ้ามะนาว มะนาวโตไม่ทัน ถ้าเขาโตไม่ทันเงี้ยเราก็ไม่มี เอ่อ มะนาวใช้ใช่ป่ะเราก็จะ อันเนี้ยมันแทนกันได้นะ หลายๆคนอาจจะ บอกว่ารสชาติระหว่างมะนาวกับเนี่ย ส้มจี๊ด ความหอมต่างกันอุ้ยแต่ปรี๊ด จริงๆเราว่ามันใช้แทนกันได้สำหรับคนกินเปรี้ยวแบบเราเราเป็นคนชอบกินเปรี้ยวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วติดรสชาติพ่อไง บางลูกก็ไม่มีนี่ พอดีพ่อเป็นคนกินเปรี้ยว เราก็เลยติดรสชาติเปรี้ยวพี่สาวก็กินเปรี้ยวเหมือนเรา อันนี้หมกปุ๋ย หมกข้างๆนี่ก็ได้อะจิ้มเข้าไป เพราะฉะนั้น เราก็เลยติดรสชาติจากพ่อ พี่สาวเราก็ติด เนี่ยไปเด็ดมา ปลูกแบบง่ายๆเลยเนี่ย เนี่ย เหมือนกันเลยกับมะนงมะนาวถ้าจะเพาะจากเมล็ดก็แบบแบบเนี้ยมะกงมะกรูด โรยโรยไป เอาดินกลบเดี๋ยวมันก็ขึ้น เราจะต้องขยาย ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย เมล็ดพันธุ์ก็ดูสมบูรณ์ดีนะ เม็ดใหญ่ๆ อันนี้หมักปุ๋ย เอาไว้ข้างๆตะกร้าเนี่ย พวกเราปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะ คนทำช่อง YouTube เกี่ยวกับปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกพืช มักจะเป็นคนอารมณ์ดี และสังเกตดีๆเขาจะมีความฮาในตัว <laughs> ให้สังเกตดีๆนะ ให้สังเกตดีๆก็แล้วกันจะมีความฮาในตัวแล้วคนนี้พวกเราเนี่ย ดี เอ็น เอ เดียวกัน จริงๆไงพวกปลูกพืชปลูกผักปลูกต้นไม้มันช่วยอะไรหรือเปล่า ช่วยคลายเครียด ได้ดีมากๆเลยช่วยผ่อนคลาย คลายเครียด คนป่วยอะไรเงี้ย คนไม่สบายซึมเศร้า จับมาปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์ดู จะดีมาก แต่ต้องปลูกแบบต้นไม้คนเป็นโรคซึมเศร้าต้องปลูกพืชที่มันแบบขึ้นง่ายๆนะ ไม่ใช่ปลูกแล้วตายอาการเศร้าซึมเศร้านี่ยิ่งหนักเข้าใหญ่ <laughs> จริงๆปลูกแล้วตายทำไมต้นไม้ตายเลยเศร้าไปอีกอาการหนักเข้าไปอีก ต้องปลูกพืชที่มันแบบว่าเกิดง่ายๆอะไรเงี้ย ที่ปัดตัดปักชำทิ่มๆก็ติด คะน้ากวางตุ้งก็ปลูกไป ว่าไงเสียงดัง เนี่ย อีกหน่อย เขาจะใช้ เวลาในการงอกนะไม่นานนะเนี่ย สองอาทิตย์ขึ้นไป เดี๋ยวเราก็จะได้นะ อ้วงอ้วง อ้วงไปลดลดน้ำหนักก่อนไปไปลดลดน้ำหนักก่อนไป ไปไป อ้วนจัง ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเหม็นเหม็น ทีนี้ เราก็อยากให้ทุกคนอ้วนเสียงดังอ่ะ แม่อัดคลิปอยู่เนี่ย เราอยากให้ทุกคนน่ะ มาลอง ปลูกพืชผัก ต้นไม้อะไรก็ได้ที่ชอบอ่ะเออ ชอบอะไรก็ปลูกอันนั้นน่ะ ปลูกแล้วมันจะมีความสุขนะ นะยิ่ง เอ่อความชอบพืชมงคลไม้ประดับ บอนสีหรือแคคตัสได้หมดเลย คนชอบปลูกก็จะได้ บางลูกก็ไม่มีเม็ดเนี่ยนี่ เนี่ย ไม่มีเม็ดนะ เอาไปปั่นปั่นปั่นกิน ใส่น้ำผึ้งหน่อยโอ้ยชุ่มคอชื่นใจแล้วก็ ระบายท้องได้ดีด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแค่นี้เอง ปลูกแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะได้ ส้มจี๊ดอีกเพียบเลย ส้มจี๊ดที่เห็นเห็นก็คือของเราเพาะจากเมล็ดน่ะ ทั้งนั้นเลย รดน้ำ เท่านี้แหละ ไม่ยากปลูกพืชผักสวนครัวพยายามปลูกอะไรที่มันง่ายๆเข้า อันนี้พวกน้ำหมัก <laughs> วันนั้นเอาไอ้นี่น้ำหมักจากเศษอาหารมาเทใส่ ล้างก่อนล้างก่อนเดี๋ยวพาชมนู่นนี่นี่นั่น จำไม่ได้เอากระถางที่เพาะ เพาะไอ้เมล็ดส้มจี๊ดไปไว้ไหนไม่รู้เนี่ย คืองอกมาแล้วด้วยแล้ว เราไปไว้ไหน งงตัวเอง ทำความสะอาดแบบนี้นะจ๊ะเด็กๆอ่ะถุงมือ เนี่ยอันนี้อันนี้อาจจะมีกลิ่นหน่อยเพราะว่าใส่น้ำหมักจากเศษอาหารลงไป <laughs> แล้วก็ถอด พอเดี๋ยวเราก็จะ พาชม สวน ผักหม่องนี้ละ เอา กำลังถอดถุงมืออยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆ ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นหนานเฉาเว่ยที่เราตัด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 มา เพื่อที่เอาไปใส่ พวก ต้นไม้ต่างๆที่ อ้วน มีแมลงหวี่ขาว แล้วก็ เป็นโรคไวรัส ต่างๆช่วยได้นะเราว่าพืชผักขมๆนี่ก็ช่วยได้นะ หนานเฉาเว่ยสะเดาอะไรก็แล้วแต่ที่พืชผักขมๆอ่ะ อังกาบหนูฟ้าทลายโจรของเรามี ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้จำไม่ได้ว่าอะไรอันนี้อันนี้ของแม่บีปลูกผักอันนี้กระท่อมนะ น้ำหมักกระท่อมนะของแม่บีปลูกผักนะ เราทดลองหมักไว้เพื่อที่จะมาใช้ ใส่พวกต้นไม้พืชผักที่เขาดู เอ่อหงอยๆโทรมๆอันนี้เพิ่งจะใช้ไปได้ วันหนึ่งสองวันมั้ง รอดู อันนี้ ไดโนเคล อันเนี้ยเราแคะมาจาก เอ่อ ของ ของ น้องยาเกษตรพาเพลินนะเนี่ย ทีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าต้นอะไร <laughs> ไม่ไม่ไม่รู้ว่าต้นอะไรจริงๆนะไม่รู้ผักอะไรบ้าง เออไปไปแคะแคะงัดงัดมาแล้วก็มาใส่ในกระถางเนี่ย อุ้ยโตดีโตดีนู่นเห็นเมเปิลแมชบาเมเปิลของน้องเอ่อน้องเมย์น้องเมย์ น้องเมย์ปลูกฝักเออปลูกฝัก <laughs> ลิ้นรัว ปลูกผักปลูกผักบนดาดฟ้าเออน้องเมย์ให้มาตอนนี้เราขยายไปทั่วแล้วนะ ชบาเมเปิลนี่สำหรับ นี่คนรอบเดินมาไม่ปกติ นะ กินได้กินดี ฟ้าทะลายโจรจำ จำได้ไหมที่ตัดตัดแล้วจิ้ม เด็ดยอดแล้วมาจิ้มไว้พวกนี้ติดหมดแล้ว ยอดฟ้าทะลายโจรเนี่ยปักตัดปักช้ำง่ายเหมือนอะไรบ้างเหมือนโหระพา ยอดยี่หร่ายอดกะเพรายอดแมงลัก อันนี้ของพี่เชษ โตดีนะเนี่ย ที่เพาะจากเมล็ด เดี๋ยวเราก็จะแยกละ ตะคงตะไคร้ยังไม่ได้ตัดแต่งใบเนี่ย นี่ก็ยังไม่หาที่ลงไม่ได้เลยนี่ เออ ขิงขิง ยังหาที่ลงไม่ได้ด้วยกัน นู่นไอที่ทำคลิปไว้ที่ช่องนั้น แตกยอดออกมาหมดแล้วที่เราแปะแปะตัดตัดมาแปะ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 ไว้ ตัดแค่ ไอ้นั่นน่ะ ปาดปาดแค่ตุ่มๆเข้ามาแล้วมาแปะแปะไว้นะ เห็นว่าขิงเนี่ยเพาะง่ายด้วย ปาดตุ่มตุ่มๆอ่ะแล้วมาแปะไว้ อันนี้ของน้องหนวด นี่ อันนี้ยอดยอดยอด ยอด ว่าอย่าเพิ่งแม่ทำงานแม่ทำงาน อันนี้กระสัง กระสังกระสังจำได้ละ ถอนก่อนมันเยอะ นี่ ไปดูช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะน้องหนวดเขาปลูกอะไรหลายๆอย่างแล้ว ตามไปที่เพจก็ได้เออเพจเกษตรนอกโรงเรียนเออเพจ มัมลี่ขาวตาเที่ยงแล้วก็ช่องเดโชสุขอินน่ะ เฟซบุ๊ก อ่ะตามไปตามไป มีบงมีบอลมี พวกไม้ด่างอะไรแบบเนี้ยตามไปดูนะของน้องหนวดน่ะ ดูแล้วงานเยอะงานยุ่ง ขอให้กิจการรุ่งเรืองกันนะจ๊ะสองตายายนะน้องปอนะน้องหนวดนะ พี่เองก็ยุ่งอีลุงตุงนางเหมือนกันตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน <laughs> ทำช่องหลายช่องมาก เออ อ่ะดูแลตัวเองกันให้ดีๆ ทำเอ่อภารกิจกันให้ดีๆนะ นี่ อันนี้มะกรูดมะกรูดสามารถตัดยอดปักชำได้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหม ตอนนั้นที่เราทำให้ดูอ่ะ ตัดยอดเข้ามาแล้วก็มาจิ้มไว้เงี้ย เดี๋ยวรากก็จะงอก ยอดอ่อนๆของมะกรูดสามารถตัดปักชำได้ อย่างเงี้ยเราเด็ดมาปักชำก็ได้อีกแล้วอีกกิ่งอีกต้นหนึ่งเนี่ย เราเคยทำให้ดูแล้วนะ นะ แต่แต่ไม่ใช่อันนี้เราเอาเอายอดอ่อนๆจาก จากต้นที่เพาะจากเมล็ดนะ แต่เราเคยทำยอดอ่อนๆของต้นใหญ่ๆอ่ะ ต้นใหญ่ๆยอดอ่อนใบแบบ ใบอ่อนๆเนี่ยมันไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวลองทำใหม่ เดี๋ยวลองทำใหม่ อันนี้ครูของศิลัตออร์แกนิกการ์เด้นเห็นปะ ครูครูนี่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีมากเลยนะ เนี่ยรสรสชาติจะมันๆเนี่ยครูครูเป็นพืชสมุนไพรที่ดีมากๆเลย เนี่ยกินกับอะไรบ้าง กินสดๆลองไปกินดูนะมันจะแบบมันๆ รสชาติดีมากเลยอ่ะ กินแล้วจะติดใจส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ กินแบบเป็นผัก แกล้มที่ดีมากๆอันนี้ของสิริรัตน์ มีหัวยัง เดี๋ยวดูนะเดี๋ยว ลงหัวยังไม่รู้โสมนี่โสมไทยนะของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะ เขาจะมีหัวนะ เดี๋ยว เนี่ยอย่างกิ่งเรา ยังไม่แน่ใจว่ากิ่งขนาดนี้จะมีหัวเดี๋ยวเราค่อย ค่อยค่อยพาค่อยเอา ออกมาให้ดูดีกว่าเดี๋ยวค่อยอัดอีกทีหนึ่ง นี่ ตอนนั้นเอากิ่งอะไรมาปักวะเดี๋ยวกัน รู้สึกจะเป็นกิ่ง แห้งหมดเลยเนี่ยทุกกิ่งเลยเนี่ยอันนี้เป็นกิ่งของ ของเอ่อ นู่น หลังบ้าน แล้วอะไรนะจ๊ะหลังบ้านอะ <laughs> ขี้เหล็กเออ ลองทดลองดูนะ อันนี้ยอดยังไม่ติดนะยังไม่ติดเดี๋ยวเอาใหม่ ทำหลายๆรอบหน่อยเผื่อติดอย่างที่บอกนะ ตัดมาสิบกิ่งติดหนึ่งกิ่งแสดงว่าสามารถตัดปักชำได้ อ่า โรย มะละกอไว้มันก็ขึ้นอยู่นี่เนี่ย ต้นมะนาวแป้นดอกพิเศษเนี่ย จริงๆกิ่งนี้ รากไม่ค่อยเยอะเลยเอาลงมาปลูกเองตอนนี้ก็โตดีนะมะนาวแป้นดอกพิเศษเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ขยายเลยจ้ะ จิงจูฉ่าย ยังไม่ได้ขยายเลย ส่วนนี้เพราะอะไรไหมนะ มะเฟืองหวานเม็ดขึ้นมาแล้วเห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเม็ดเขางอกไหมเอ๊ะเอ๊ะนี่นี่เอ๊ะเม็ดงอกนะมะเฟืองหวานนะ เพาะจากเมล็ดนะวันที่หกเดือนสิบ ใช่บอกว่า <laughs> เออแต่เพาะไว้อะมะเฟืองหวาน สับปะรดพี่หนุ่ย ฮันนั่นแน่ยืดตัวยืดตัวแล้วยืดตัวแล้วยืดตัวแล้วถ้าตัดจุกมาเนี่ยประมาณปีหนึ่งอ่ะแปดเดือนถึงปีนึงก็จะได้กินหัว รอลุ้นไปละกัน อันนี้ ตัดกิ่งมาทิ่มทิ่มก็ติด เห็นไหม ชะอมชะอมชะอมนี่ตัดกิ่งมาจิ้มจิ้มก็ติดแต่ตอนนี้กำลังทดสอบอยอดอ่อนของชะอมปักนะ เดี๋ยวก่อน มีอะไรที่ต้องทดสอบอีกเยอะพวกเราเนี่ยนะรักการปลูกเนี่ย อันนี้พริก กะเหรี่ยงของ จิราพรที่ส่งมาให้เรานะ กับพริกตุ้มพริกตุ้มนี่ติดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราพาดู เดี๋ยวไปเอาพริกตุ้มมาก่อน อืมนี่ เดี๋ยวก่อนนี่เรา ไปไปลากมา จากหน้าบ้าน พริกตุ้มเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นปก คลิปด้วยเดี๋ยวต้องรอให้เขาติด ติดลูกออกมาก่อนนะ นี่อันนี้ติดติดลูกยังอันนี้ลูกลูกหรือดอก <laughs> ผู้จะปลูกเป็นครั้งแรกนะคะคุณจิราพรได้ยินไหมคะคุณจิ ชื่อเดียวเหมือนพี่พี่ที่บริษัทเลยนะเหมือนพี่จิคนที่น่ารักใจดี เนี่ยเดี๋ยวรอ รอดูนะเนี่ยพริกตุ้มเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นปกคลิป ส่วนนี้ไปตัดตัดจิ้มจิ้มมันก็เกิดนะ ผักชีช้างผักชีลาวเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย ตัดมาทิ่มจิ้มก็เกิดแล้ว เวลาตัดแล้วตัดปุ๊บจิ้มปั๊บเนี่ยพลังงานชีวิตเขายังอยู่นะ ตัดปุ๊บจิ้มปั๊บตัดปุ๊บจิ้มปั๊บแล้วก็เขาจะติดง่ายอะเราว่านะ อันนี้ดู อันนี้เป็น ยอดอ่อนกระท่อมนะ ที่ตัดปุ๊บจิ้มปั๊บเหมือนกัน แต่อันเนี้ย เป็นของ อ่า ถ้าจำไม่ผิดเป็นของน้องบีนะแม่บีปลูกผักนะ อันนี้ที่เป็นติดมาแล้วก็ลองตัดดูแล้วจิ้มดูอันนี้ดูสดชื่นมากนะ ดูสดชื่นมากทีเดียว ทีนี้รอให้รากแข็งแรงต้นแข็งแรงเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่าติดรากไหม คือถ้าตัดปุ๊บจิ้มปั๊บเนี่ยจะติดง่ายมากเลยนะ เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเหมือนฟ้าทลายโจรอ่ะเด็ดยอดแบบนี้นี่เด็ดยอดแล้วจิ้มเด็ดเงี้ย เห็นไหมยอดอ่อนๆแบบเนี้ยแล้วจิ้มเลย จิ้มตรงไหน <laughs> จิ้มตรงนี้กัน เนี่ยจิ้มไป เด็ดปุ๊บจิ้มปั๊บเนี่ยเหมือนพลังงานชีวิตเขายังอยู่อะ ท่อน้ำลงน้ำเลี้ยงเขา <laughs> ยังไอ้นั่นไง พวกยอดอ่อนๆนี่โตเร็วดิอันนี้ภูมิใจเสนอมากเลย อันนี้เป็นพริกที่ตัดกิ่งปักชำนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพริกสามารถตัดกิ่งปักชำได้ ดูการเจริญเติบโตเขาแข็งแรงดีนะนี่คือพริกที่ตัดกิ่งปักชำเห็นไหมเนี่ยคือพริกที่ตัดกิ่งปักชำ และนี่ของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมคนเก่งหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่วังพยอมไปดูช่องคุณหน่อยนะคุณหน่อยปลูกไว้เยอะแยะมากมายมหาศาลเลยคุณหน่อยก็ขายต้นไม้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นคนขายต้นไม้ จับกระแสอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น เป็น ที่กำลังนิยมอ่ะดีเพราะว่าจะมีคนที่เขาชอบมาหาซื้อ แต่บางอย่างกระแสบางอย่างมันเป็น กระแสที่หลอกลวงมิจฉาชีพมันสร้างขึ้นมา มันมีอยู่ในเพจของตำรวจนะนะ ตำรวจเขาจะบอกไว้เลย ว่ามันเหมือนแชร์ลูกโซ่ วางเงินถ่ายรูปใช่ไหมโชว์กันเลยเนี่ยต้นละ สิบล้าน ถ่ายเสร็จคืนเงินกัน แล้วเอาไปปั่นราคา ขุดหลุมไว้ ทำกันเป็นขบวนการนะพวกเนี้ย นี่พูดเรื่องจริง มันไม่ต่างกับพวกกุ้งกล้ามแดงพวกอะไรนะ ไอ้จตุคามอะไรเงี้ยพวกนี้ปั่นกระแส หลอก ทำเรื่องดีกันไม่เป็นไงคุณไม่รู้นี่ฮะ ไปปั่นกระแสหลอกคนนู้นคนนี้หลอก คนที่เขาหลงเชื่ออะไรเงี้ย ความไม่มีโลภ โลภ โลภะโลภความไม่มีโลภเป็นลาภอันประเสริฐ นะจ๊ะ ทุกคน ฟังเราให้ดีๆนะ ไม่ใช่ ฟังเสร็จพอเราพูดแบบนี้ไม่ชอบใจมาเข้ามาด่าอะไรแบบนี้นะเหมือนไอ้พวกทีมงานโปรโมทช่องเถื่อนๆนะ พูดเรื่องจริงไม่ได้ พูดเสร็จแล้วเข้ามาด่าเลย ทำอะไรให้มันถูกต้องดิ ทำอาชงอาชีพอะไรก็แล้วแต่ซื่อสัตย์สิ ใช่ไหม อันเนี้ยเห็นป่ะ peanut butter ของน้องหนวดเห็นไหม ดูจากการเจริญเติบโตเห็นป่ะ เห็นป่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าที่เราเพาะ เห็น เห็นหรือไม่ว่านี่คือความสมบูรณ์ของ peanut butter นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นปกคลิปทุกสิ่งทุกอย่างนะคนปลูกผักอะ่ะ พยายามเอาต้นไม้ เนี่ยอย่างเงี้ยของคุณหน่อยเนี่ยเนี่ยหูเสือ กินแก้หวัดได้ดีมากๆเอาขึ้นปกคลิป เจอนี่เจอนี่เอาขึ้นปกคลิป ทุกช่องแม้แต่พริกก็เอาขึ้นปกคลิปส่วนนี่ผักแพรว ที่เราซื้อมาเราสามารถขยายได้เมื่อก่อนเราปลูกผักแพรวได้เยอะมากเลยนะงามด้วย เนี่ยอยากให้เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube เนี่ย เนี่ยเนี่ยขึ้นปกคลิป สร้างปกคลิปเป็นไหมมันต้องมีการยืนยันตัวตนนะการจะที่จะทำปกคลิปเนี่ย เพราะฉะนั้นเรียนรู้กันไปนะจ๊ะเอามันทุกอย่างเลยเนี่ยผักปลังเนี่ยเอาขึ้นปกคลิป ช่องของเราจะให้เอาพืชผักของเราขึ้นปกคลิป ทุกชนิดที่เราปลูก นะจ๊ะ และนี่อะไรเอ่ยอันนี้ก็ peanut butter อันนี้เพิ่งเอามาลงยังไม่ยังไม่เกิด อันนี้ก็เพิ่งเอามาลงยังไม่เกิด หืม ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ น่าจะใช่ อืม ทำไมลงใกล้ๆกันอันนี้ยังไม่เกิด หรือยังไง หรือโดนฝังลึกไปหน่อย <laughs> เห็นต้นอะไรวะ อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนี่ เอ่อยอดเอ่อใบกระท่อมที่เป็นยอดยอดที่กุดกุดมานิดเดียวเองอ่ะ อันนี้เราก็เอามามาเสียบไว้นะด้วยความเสียดายแต่นานแล้วนะยังดูดีอยู่นะรอก่อนรอก่อน อ่านี่ขึ้นแล้ว อุ้ยตายอุ้ยตายนะเป็นตาฮักเป็นตาฮักนี่นี่นี่ให้ดูให้ดูให้ดู ให้ดูนี่ มะเฟืองหวานอ่าที่เพาะจากเมล็ด เห็นไหมเห็นไหม มะเฟืองหวานนะ ขึ้นมาแล้ว เฮ้เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาอัปเดตขึ้นปกคลิปเหมือนกัน เพราะว่าส่วนมากไม่มีใครมาดูเราจนจบคลิป เข้าใจใช่ปะ อันนี้เราทำคลิปยาวๆเพื่อ จะกินเงินของ YouTube <laughs> ให้สังเกตดีๆนะไปย้อนดูคลิปที่แบบมีคลิปความยาวความคลิปสั้นนะเหรียญคลิปความยาวมันจะขึ้นดีกว่านะจ๊ะทุกคน อ่ะให้ดูแค่นี้พอละ นะ ฝากช่องเกษตรเอ้ยดูดูดูนี่ก่อนอันนี้ยังไม่ได้เก็บ ดูนี่ก่อนเห็นไหมเห็นเขาแตกไหมอันนี้คืออะไร อันนี้คือมะกอกฝรั่งที่เราตอนกิ่งแล้วเราก็ตัดจนกุดหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมที่ที่ใครเห็นถ้าใครจำได้อะ ที่มันกิ่งใหญ่ฮะแล้วเราตัดออกหมดเลยไม่เหลือเลยเนี่ย เขาแตกมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เขาจะแตกยอดออกมาใหม่ คือตัดจนกุดไม่เหลือใบเลยแม้แต่ใบเดียวคิดดูก็แล้วกันแล้วเขาแตกออกมาใหม่แล้วเห็นป่ะ มะกอกฝรั่งนะจ๊ะทุกคน ลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันลดความดันได้ดีมากนะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกคน นะจ๊ะ อยากให้เพื่อนๆทำช่อง จริงๆดูแลสุขภาพด้วย คนที่ทำช่องเกษตรทุกทุกคนเนี่ยมีความสุข มีความฮาในตัวมีความ เอ่อและก็ที่สำคัญมีน้ำใจมีจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะ ตามไปดูทุกช่องกดติดตามทุกช่องจะได้ความรู้ อย่างที่เราบอกเราปลูกมาประมาณเนี่ยสิบ กว่าปีหลายอย่างเราไม่รู้วิธีการปลูกด้วยซ้ำ แล้วก็ไม่ได้ปลูกพืชอะไรทุกชนิด อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปเรียนรู้กับช่องที่เขามีประสบการณ์ด้วย แล้วก็ทำปุ๋ยน้ำหมัก สารพัดน้ำหมักอ่ะดีที่สุด นะจ๊ะ อย่าลืมนะทุกช่อง เกษตรช่องปลูกผัก ช่องเล็กช่องใหญ่ให้ความรู้หมดเลย ไปละงานเยอะ เช้าเช้างานเยอะดูแลสุขภาพด้วยนะอย่าเพิ่งกัดตกนะจ๊ะทุกคน มีอะไรที่เราหลงเหลือเดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิปต่อไป แค่นี้นะ